เงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 ออกแล้ว คุณรับเงินรอบไหน หากคุณเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างประจำข่าวดีมาถึงแล้ว เงินเดือนรอบแรกของเดือนตุลาคม 2568 กำลังถูกโอนเข้าบัญชีของคุณในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ แต่คุณรู้หรือไม่ว่านโยบายการจ่ายเงินเดือน 2 รอบต่อเดือนอาจเปลี่ยนแปลงแผนการเงินของคุณได้อย่างไร และที่สำคัญคุณเลือกรับเงินรอบไหน กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ประกาศกำหนดการโอนเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำสำหรับเดือนตุลาคม 2568 แบ่งเป็น 2 รอบ ดังนี้ รอบที่ 1 โอนเงินวันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 โอนเงินวันที่ 28 ตุลาคม 2568 นโยบายการจ่ายเงินเดือน 2 รอบต่อเดือนเริ่มใช้งานมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เพื่อให้ข้าราชการมีความยืดหยุ่นในการจัดการเงินมากขึ้น ข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถเลือกรับเงินเดือน 2 รอบต่อเดือน โดยแจ้งความประสงค์ได้ปีละ 1 ครั้งในช่วงวันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปีที่ส่วนราชการที่สังกัด แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกรับเงิน 2 รอบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนบางคนอาจต้องการเงินเดือนเต็มจำนวนในรอบแรกเพื่อจัดการค่าใช้จ่ายใหญ่ๆในช่วงต้นเดือนในขณะที่บางคนอาจต้องการแบ่งเงินเดือนออกเป็น 2 ส่วนเพื่อควบคุมการใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณเลือกรับเงินรอบไหน และที่สำคัญคุณคิดว่านโยบายการจ่ายเงินเดือน 2 รอบต่อเดือนนี้ช่วยเหลือข้าราชการในการจัดการเงินได้จริงหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้ ปฏิทินเงินเดือนข้าราชการ 2568 ตุลาคม 2568 โอนรอบ 1 16 ตุลาคม 2568 โอนรอบ 2 28 ตุลาคม 2568 พฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 1 14 พฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 2 25 พฤศจิกายน 2568 ธันวาคม 2568 โอนรอบ 1 16 ธันวาคม 2568 โอนรอบ 2 25 ธันวาคม 2568 อ้างอิง กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง